สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนกลับมาพบกับแพรแล้วนะคะ ที่ช่อง onlyhalf ค่ะ วันนี้นะคะแพรจะมาสอนเพื่อนนะคะ เล่นเพลงที่มีเพื่อนๆขอมา ชื่อเพลงว่าแค่ได้มองของSOYBADค่ะ แค่ได้มองเธอตรงนี้แค่ได้เห็นใจอยู่กับเขาแค่ได้เห็นเธอยิ้มแค่นั้นตัวฉันก็พอใจ ที่จริงเพลงนี้มันแบบนานพอตัวแล้วนะสำหรับแพรอะแต่นั่นแหละจะมาสอนนะคะ
にゃ。
ตอนแรกแพรตั้งใจจะสอนเป็นแบบดึงตบ แต่แพรรู้สึกว่าพอดึงตบแล้วมันไม่ค่อยเข้ากับเพลงแบบนี้เลย แพรก็เลยมาลองตีคอร์ดดูนะคะ ตีคอร์ดรู้สึกว่าเหมาะสุดกว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวจะบอกวิธีการสอนตีคอร์ดนะคะ คือสำหรับเพลงนี้นะคะ มันจะเป็นห้องหนึ่งมี2คอร์ด มันก็จะเป็น D M G 1 ห้อง C A 1 ห้อง วิธีการตีคอร์ดมันจะตีแบบนี้ก็คือ ลง ตบ พอขึ้นเปลี่ยนคอร์ด ขึ้น ขึ้นลง ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ตบ ขึ้น ขึ้น ลง ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ตบ ขึ้น ขึ้น ลง ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ตบ ขึ้น ขึ้น ลง ลง ขึ้น ลง ขึ้น ประมาณนี้ ลองไปพร้อมเพลงกันช้าๆดีกว่านะคะ เดี๋ยวเพลงนี้แพรจะสอนท่อนคอรัสอย่างเดียวเนาะ เพราะว่าเพลงนี้ตีคอร์ดแบบนี้ได้ทั้งเพลงกันเลยนะคะ แต่ไม่ใช่คอร์ดวนนะเพลงนี้ แต่แบบว่าตีคอร์ดแบบนี้ได้เหมือนกันทั้งเพลงเลยค่ะ โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ จะไปช้าๆนะคะ ก็ถ้าใครตามไม่ทันนะคะ สามารถที่จะกดข้างบนแล้วเปลี่ยนให้มันเป็น speed ช้าลงได้เนาะ อาจจะเป็น 0.75 อาจจะกำลังดีนะคะ โอเค ลองเริ่มไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ แบบช้าๆเนาะ แพรจะพยายามช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ 1 2 3 แค่ได้มองเธอตรงนี้แค่ได้เห็น ใจอยู่กับเขาแค่ได้เห็นเธอยิ้มแค่นั้นตัวฉันก็พอใจ แค่ได้มองเธอ ตรง นั้นไม่มีเธอ อีกแล้วแต่ว่าฉันก็ยังคิดถึงแค่เธอเรื่อยไป ประมาณนี้ ก็ถ้าใครชอบเพลงนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพรทำคลิปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน ก็ถ้าใครอยากให้แพรสอนเพลงอะไรอีกก็สามารถเขียนคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปนอนแล้ว
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れないで。